สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่เซิร์ฟเดียวเองครับ ก็เขาละเข้าไปใน Minecraft PE เลยวันนี้ผมจะทำให้ดูเฉย
เข้าไม่ได้หรอ
รอไปหนึ่งครับ ก็นี่ครับกดตรงนี้ ผมจะสอนเข้า เนี่ยเซิร์ฟเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยเข้าเซิร์ฟก็กดคำว่า new ก็ทำฟอนบวกเนี่ยครับเนี่ย กดไป กดไป แล้วก็ name ก็จะพิมพ์ อะไรก็ได้ครับ พิมพ์แบบ พิมพ์แล้วก็พิมพ์มั่วก็ได้ ก็ IP นี่พิมพ์ตามผมเลยนะครับ <coughs> pe.hypipxel.net นะครับผม ก็ แล้วก็กด add server ไปเลยแต่ของผมสมัครแล้วผมชาติผมเกียจลบครับ ก็ add server กด add server เนี่ยแล้วมันจะได้เซิร์ฟนี้มา ครับผม ผมก็มี เพียงเท่านี้นะครับ ขอกลับลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ